สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงของมื้อวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากพ่อใหญ่ขอนแก่นค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาตัวเลขของพ่อใหญ่ขอนแก่นเล่าเข้ามาเป็น 02 20 นะคะ ตัวเลขของพ่อใหญ่ขอนแก่นเล่ามาให้แนวทางกับทั้งช่องนะคะ สองงวดนะคะ ตัวเลขของพ่อใหญ่กับเข้ามาทั้งสองงวด งวดแรกนี่เข้ามาเป็น 812 12 ตรงๆ นะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเข้ามาเป็น 02 20 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ตัวเลขของพ่อใหญ่ขอนแก่นนะคะ ต่องวดสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากพ่อใหญ่ขอนแก่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดนี้นะคะ ตัวเลขของพ่อใหญ่ขอนแก่นหลักร้อยค่ะ หลักร้อย 1 นะคะ บนเน้น 9 ค่ะ ตัวเลขเม็ดเดียว 3 ตัวบน 196 นะคะ ล่าง 11 แล้วก็ 18 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากพ่อใหญ่ขอนแก่นค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ